สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับ วันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ พาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ในวันนี้มีนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยแหละครับ สำหรับเรื่องราวแรกในวันนี้นะครับ พาคุณผู้ฟังไปติดตามในเรื่องราวของบอร์ดภาพยนตร์เนี่ยนะครับ เห็นชอบแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวีดิทัศน์ระยะที่ 4 มุ่งผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวีดิทัศน์ของไทยสู่ระดับแนวหน้าของเอเชียภายใน 5 ปีนะครับเพิ่มขีดความสามารถศักยภาพบุคลากรไทย คอนเทนต์ไทย ในการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เกิดภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาตินะครับ ไปดูกันในเรื่องราวนี้ครับ ทางด้านของนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์แห่งชาติ ครั้งที่ 2/2565 ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมตินะครับเห็นชอบร่างยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ระยะที่4นะครับก็คือตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2570 นะครับพร้อมแผนปฏิบัติการและงบประมาณซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ต่อเนื่องจากยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ระยะที่ 3 ที่มุ่งในเรื่องราวของความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในการผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในอาเซียน พัฒนาให้เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจ สร้างสรรค์สังคม ประชาสัมพันธ์นะครับเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย แล้วก็มีความสอดคล้องความเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีซึ่งในส่วนของร่างยุทธศาสตร์ระยะที่ 4 นี้นะครับมีวิสัยทัศน์ให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของไทยเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับแนวหน้า เป็นหุ้นส่วนธุรกิจระดับโลกนะครับหรือว่า global partner แล้วก็เป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจสาขาอื่นของไทย ให้ส่งออกสู่สากลนะครับภายในระยะเวลา 5 ปีด้วยการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ดูแลและรับผิดชอบตาม 5 ยุทธศาสตร์ที่กำหนดนะครับ ได้แก่ยุทธศาสตร์ที่ 1 ก็คือการพัฒนาคอนเทนต์เพื่อการแข่งขันในระดับเอเชีย และการเป็นหุ้นส่วนธุรกิจระดับโลกนะครับ พัฒนาคอนเทนต์ของไทยลดบริโภคคอนเทนต์จากต่างชาติ ส่งเสริมการสร้างเครือข่ายผู้พัฒนาคอนเทนต์ที่มีความสามารถสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยสร้างทรัพย์สินทางปัญญาหรือลิขสิทธิ์มากขึ้น ตลอดจนปรับปรุงกฎหมายด้านภาพยนตร์ให้ทันสมัยสำหรับยุทธศาสตร์ที่ 2 ครับ การพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรเพื่อการแข่งขันในระดับเอเชีย และการเป็นหุ้นส่วนธุรกิจระดับโลกนะครับ พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพ ส่งเสริมให้มีศูนย์บ่มเพาะธุรกิจวิชาชีพด้านภาพยนตร์และวีดิทัศน์ รวมถึงส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรในวงการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ครับ การส่งเสริมและพัฒนาตลาดภาพยนตร์และวีดิทัศน์ของไทย พัฒนาฐานข้อมูลคอนเทนต์ไทยนะครับ ส่งเสริมการจัดหาพื้นที่ฉายและเผยแพร่ภาพยนตร์และวีดิทัศน์ สนับสนุนจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ อาทิเทศกาลภาพยนตร์ มหกรรมเกม เวทีเจรจา ตลาดซื้อขายคอนเทนต์นะครับ เป็นต้น สำหรับยุทธศาสตร์ที่ 4 ครับการใช้ภาพยนตร์และวีดิทัศน์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ความเป็นไทยสู่สากลส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะครับและก็สังคมไทยสร้างกลไกการผลิตและก็เผยแพร่คอนเทนต์ที่แสดงความเป็นไทยสอดแทรกผลิตภัณฑ์ไทยและก็ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับสู่สากลผ่านภาพยนตร์และวีดิทัศน์ใช้กลไกโรงเรียนส่งเสริมเยาวชนจัดพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงผลงานรวมถึงยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับผลงานที่มีเนื้อหาสร้างสรรค์สังคมและยุทธศาสตร์ที่ 5 นะครับการส่งเสริมการปกป้องและคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาผลงานทางภาพยนตร์และวีดิทัศน์รณรงค์ให้ความรู้และก็สร้างจิตสำนึกแก่กลุ่มผู้ผลิตสร้างสรรค์ผลงานโดยไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นอย่างไรก็ตามนะครับเพื่อให้ร่างแผนฉบับนี้เนี่ยเกิดความสมบูรณ์ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์พุทธศักราช 2551 คณะกรรมการภาพยนตร์และวีดิทัศน์แห่งชาติก็นำยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวีดิทัศน์ระยะที่ 4 นี้เนี่ยได้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการเห็นชอบในกระบวนการขั้นตอนในลำดับต่อไปด้วยนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันนะครับในส่วนของกระทรวงยุติธรรมนะครับที่มีการผลักดันกฎหมายส่งเสริมปศุสัตว์นะครับเพื่อหวังว่าจะยกระดับเกษตรกรให้มีความมั่นคงทางด้านของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็เปิดเผยถึงข้อเสนอแนวทางการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมปศุสัตว์นะครับว่าเพื่อโอกาสในการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจในประเทศอย่างเป็นธรรมนะครับกระทรวงยุติธรรมนั้นก็ได้มีการศึกษาข้อมูลกฎหมายประเทศออสเตรเลียและการรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนโดยสรุปความเห็นได้นะครับว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยยังไม่ได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านวิชาการสำหรับสัตว์พันธุ์พื้นเมืองหรือสัตว์ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมของประเทศเท่าที่ควรและกฎหมายปัจจุบันก็มีบทบัญญัติบางประการที่ล้าสมัยและก็เป็นอุปสรรคต่อการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงหรือการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะครับภาคเอกชนบางส่วนเนี่ยก็ประสบปัญหาในการส่งออกสัตว์พื้นเมืองบางประเภทนะครับเนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐในการดำเนินการบางเรื่องซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็บอกนะครับว่าจากผลการศึกษาและก็รับฟังความคิดเห็นดังกล่าวนี้เนี่ยกระทรวงยุติธรรมก็มีข้อเสนอให้มีการพิจารณาจัดทำกฎหมายนะครับโดยมีหลักการก็คือ 1กำหนดให้มีกลไกหลักเกณฑ์และก็วิธีการในการสนับสนุนและเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการนะครับ2คือกำหนดหลักการที่ชัดเจนในการคุ้มครองพันธุ์สัตว์เพื่อรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของสัตว์พันธุ์พื้นเมืองและก็การคุ้มครองผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้แก่เจ้าของพันธุ์สัตว์นะครับหรือชุมชน 3 ก็คือกำหนดมาตรการในการส่งเสริมและก็กำกับดูแลการแข่งขันการจัดแสดงแล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะครับที่มีการใช้สัตว์พันธุ์พื้นเมืองโดยขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเสนอเรื่องเพื่อขอความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรี ก่อนเสนอให้คณะรัฐมนตรีนั้น พิจารณาให้ความเห็นชอบในหลักการและก็มอบหมายให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยดำเนินการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมทำไร่ทำนาเลี้ยงสัตว์นะครับดังนั้นในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็มีความสนใจนะครับเป็นพิเศษในการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจนะครับซึ่งก็เคยได้เห็นในส่วนของประเทศอังกฤษที่มีม้าตัวเมียชนะมาทุกรางวัลนะครับชื่อ Havre de Grace นะครับประมูลขายได้ถึง10ล้านดอลลาร์ด้วยกันต่อมาก็มีลูกนะครับชื่อ Havre Grace นะครับก็แข่งชนะได้หลายรายการลูกตัวที่2นะครับชื่อว่า Grateful Princess นะครับก็ยังชนะได้อีกก็จะเห็นได้นะครับว่าจากม้าธรรมดาเนี่ยแข่งขันจนมีชื่อเสียงก็จะเพิ่มมูลค่าได้หรืออย่างประเทศสเปนนะครับที่โด่งดังเรื่องวัวกระทิงที่จัดเป็นงานระดับโลกมีนักท่องเที่ยวไปชมมากมายนะครับเพิ่มรายได้ให้กับประเทศซึ่งในประเทศไทยของเรานั้นมีทั้งวัวชนไก่ชนควายสวยงามนะครับม้าซึ่งหากเราพัฒนากฎหมายปศุสัตว์เนี่ยนะครับที่จะทำให้การแข่งขันกีฬารวมทั้งถ่ายทอดผ่านออนไลน์ทำให้ถูกต้องมีกฎหมายรับรองก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้ปศุสัตว์ทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงคนจัดการแข่งขันผู้ขายอุปกรณ์อาหารสัตว์แล้วก็ยังเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับไปดูกันต่อในส่วนของกระทรวงแรงงานนะครับโดยกรมการจัดหางานพัฒนาการให้บริการนะครับระบบ e-service อำนวยความสะดวกให้คนหางานและก็นายจ้างรวมไปถึงสถานประกอบการและภาคีเครือข่ายเนี่ยใช้งานง่ายขึ้นด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวซึ่งก็ให้บริการมาตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือหลักในการสร้างสรรค์ผลผลิตและบริการสร้างโอกาสทางสังคมอย่างเท่าเทียมนะครับด้วยข้อมูลข่าวสารและบริการต่างๆผ่านสื่อดิจิทัลเพื่อยกระดับคุณภาพของประชาชนรวมไปถึงปฏิรูปการทำงานแล้วก็ให้บริการภาครัฐให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามนโยบายและก็แผนระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกรมการจัดหางานนะครับได้พัฒนาระบบ e-service เพื่อให้บริการคนหางานผู้ว่างงานผู้พิการและคนไทยทุกคนนะครับที่ประสงค์มีงานทำรวมทั้งนายจ้างและสถานประกอบการที่ต้องการรับสมัครคนเข้าทำงานให้สามารถเข้าถึงบริการของกรมการจัดหางานได้ง่ายขึ้นโดยการลงทะเบียนใช้บริการด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปสู่ระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างเช่นระบบไทยมีงานทำสำหรับผู้ที่ต้องการหางานทำหรือนายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการหาคนทำงานระบบการให้แล้วก็ขอรับสิทธิ์ผู้พิการมาตรา 35 ระบบขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานระบบจัดหางานไปต่างประเทศเป็นต้นนะครับโดยกระทรวงแรงงานก็จะพัฒนาต่อไปนะครับให้ทุกบริการของกรมการจัดหางานมีระบบออนไลน์รองรับนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยต้องใช้งานง่ายลดเวลาค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดการเดินทางมาติดต่อราชการณสำนักงานนะครับประชาชนก็สามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ครับทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกว่าคนหางานผู้ว่างงานผู้พิการและก็คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับที่ประสงค์จะมีงานทำเนี่ยนะฮะสามารถใช้บริการ e-service ของกรมการจัดหางานได้ที่เว็บไซต์ eservice.doe.go.th นะครับซึ่งก็รวบรวมบริการทางอิเล็กทรอนิกส์ของกรมเอาไว้ในที่เดียวประชาชนทั่วไปหรือว่านายจ้างสถานประกอบการผู้รับมอบอำนาจก็สามารถลงทะเบียนใช้งานด้วยเลขประจำตัวประชาชน13หลักนะครับรวมทั้งยืนยันและก็พิสูจน์ตัวตนโดยใช้ข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวโดยเลือกประเภทผู้ใช้งานได้ตั้งแต่เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะครับโดยมีประเภทบุคคลทั่วไปนะครับนิติบุคคลหน่วยงานภาคีเครือข่ายและเจ้าหน้าที่นอกจากนี้เนี่ยระบบใหม่ยังเปลี่ยนจากการพิสูจน์และก็ยืนยันตัวตนด้วย OTP จากหมายเลขโทรศัพท์เป็นการยืนยันด้วยข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชนและเปลี่ยนแปลงการเข้าระบบของนิติบุคคลที่จากเดิมเนี่ยเข้าด้วย DBDID นะครับที่ออกจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเป็นการใช้เลข13หลักของบัตรประจำตัวประชาชนทั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดใช้งานตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 นะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่มีการหารือคณะผู้แทนสภาธุรกิจสหภาพยุโรปอาเซียนนะครับถึงแนวทางความร่วมมือภาคการเกษตรครับทางด้านของนายนราพัฒน์แก้วทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้หารือนะครับร่วมกับนายแดเนียลแพนส์สมาชิกสภาธุรกิจอาเซียนสหภาพยุโรปและประธานบริหารกลุ่ม DPO นะครับรวมไปถึงคณะนักธุรกิจนะครับโดยมีนายเศรษฐเกียรติกระจ่างวงรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วยนะครับสำหรับในการหารือในครั้งนี้เนี่ยนะครับทางด้านของ EU ABC ก็คือสมาชิกสภาธุรกิจอาเซียนสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับรับทราบนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกี่ยวกับการลดผลกระทบ climate change ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับประเด็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในภาคเกษตรนะครับโดยได้มีการจัดร่างแผนปฏิบัติการด้านการเกษตรเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปี 2566 ถึง 2570 นะครับเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการปรับตัวของเกษตรกรและภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องตลอดห่วงโซ่อุปทานสินค้าเกษตรอย่างเช่น 1 ก็คือยกระดับการปรับตัวด้วยเกษตรเท่าทันภูมิอากาศ 2 นะครับเพิ่มการยอมรับและปรับใช้เทคโนโลยีตลอดห่วงโซ่อุปทานของสินค้าเกษตรและ 3 ก็คือเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินความเพียงพอและก็การเข้าถึงแหล่งน้ำและระบบนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero เนี่ยนะครับนอกจากนี้ก็ยังรับทราบการดำเนินการของไทยในการจัดการทรัพยากรประมงอย่างยั่งยืนแล้วก็การเข้าร่วมเป็นภาคีสมาชิกของความตกลงระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับ IUU นะครับอาทิเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การบริหารจัดการประมงระดับภูมิภาคนะครับรวมถึงได้ขยายความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียนในการต่อต้านการทำประมง IUU ซึ่งประเทศไทยก็เป็นสำนักงานศูนย์เครือข่ายอาเซียนในการต่อต้านการทำประมง IUU นั่นเองครับนอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เตรียมความพร้อมสำหรับกฎระเบียบใหม่ของสหภาพยุโรปนะครับก็คือ EU Deforestation Directive นะครับร่างกฎหมายว่าด้วยสินค้าที่ปลอดจากการทำลายป่าครอบคลุมสินค้า 6 ชนิดนะครับได้แก่เนื้อวัวถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มโกโก้ไม้และกาแฟรวมถึงเพิ่มประเภทสินค้าได้แก่เนื้อหมูแพะแกะสัตว์ปีกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และยางนะครับแล้วก็เชื่อว่าร่างกฎหมายนี้เนี่ยก็จะไม่กระทบต่อสินค้าเกษตรของไทยนอกจากนี้ทางด้านของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังบอกกลับเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าทางกระทรวงเองก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนายกระดับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนให้เกษตรกรโคนมอย่างเร่งด่วนโดยให้ความสำคัญกับการเลี้ยงโคนมในรูปแบบเกษตรอัจฉริยะนะครับเพื่อนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการบริหารจัดการฟาร์มแล้วก็การวางแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดผลิตภัณฑ์นมนะครับทั้งนี้สหภาพยุโรปก็ถือเป็นคู่ค้าที่สำคัญสำหรับประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะภาคการเกษตรซึ่งภาคเอกชนของสหภาพยุโรปก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ไทยสหภาพยุโรปให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นตลอดจนการสนับสนุนการฟื้นฟูและก็กระตุ้นเศรษฐกิจของไทยโดย EU ABC นะครับหรือว่าสภาธุรกิจอาเซียนสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับและก็คณะนักธุรกิจเองก็ยินดีที่จะยืนยันนะครับที่จะร่วมมือแล้วก็ทำงานอย่างใกล้ชิดกับภาครัฐและก็ภาคเอกชนของประเทศไทยนั่นเองนะครับและในช่วงสุดท้ายนะครับพาคุณผู้ฟังไปรับฟังสกู๊ปพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปติดตามรับฟังกันครับ
พลังแผ่นดิน พระราชโอรสพระองค์น้อยนี้ เสด็จพระราชสมภพท่ามกลางความรักความอบอุ่นและการทนุถนอม ที่สมเด็จพระบรมราชชนก สมเด็จพระบรมราชชนนี พระราชทานพระองค์ท่านอย่างเต็มเปี่ยม แม้ในเวลาต่อมา พระบรมราชชนกจะทรงพระประชวรและสิ้นพระชนจากไป แต่ไออุ่นของความรัก ความผูกพันที่พระบรมราชชนนีทรงถ่ายทอดให้พระราชโอรสอย่างลึกซึ้ง ได้เติมเต็มซึมซับลงในพระราชหฤทัยของพระราชโอรสพระองค์น้อย ให้ทรงมีความเข้มแข็งและทรงพระเกษมสำราญอย่างยิ่งในวัยเยาว์ พระราชโอรสพระองค์น้อยนี้ คงจะตักตวงความสุขในช่วงวัยเยาว์อย่างเต็มที่ หากพระองค์จะทรงทราบล่วงหน้าว่า เมื่อเติบใหญ่ในภายภาคหน้า จะต้องรับพระราชภาระอันหนักอึ้ง สมดังพระนาม ภูมิพล หรือพลังแห่งแผ่นดิน เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม นับแต่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลยสิริราชสมบัติ พสกนิกรทุกหมู่เหล่าได้ตระหนักดีว่า พระองค์ทรงยึดถือและปฏิบัติตามพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานไว้อย่างเคร่งครัด ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์เป็นช่วงเวลาที่พระองค์ทรงงานหนักอย่างจริงจังต่อเนื่องและยาวนานเพื่อประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนของปวงชนชาวไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อันบังเกิดประโยชน์สุขแก่บ้านเมืองและพสกนิกรโดยมิทรงเลือกชั้นวรรณะด้วยความเสียสละความสุขส่วนพระองค์อย่างใหญ่หลวง เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้ ด้วยพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาธิคุณทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของราษฎร ประดุจดังพ่อที่เมตตาเอื้ออาทรต่อลูก พระองค์จึงได้เสด็จพระราชดำเนินทรงสอดส่องดูแลทุกสุขของราษฎรอยู่เป็นเนืองนิด แม้แต่จะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลธุรกันดารตรากตรำพระวรกายเพียงใดก็มิทรงหวั่นหรือย่อท้อทรงพระอุตสาหะเสด็จพระราชดำเนินอย่างทั่วถึง น้ำพระราชหฤทัยอันกอบด้วยความห่วงใยของพระองค์ยังมีไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและพลเรือน ซึ่งมีหน้าที่ปฏิบัติราชการตามแนวชายแดนที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมเยือนจนถึงฐานที่ปฏิบัติงานโดยไม่ได้ทรงหวั่นเกรงต่อความยากลำบากและภยันตรายใดๆด้วยทรงมุ่งหวังตั้งพระราชหฤทัยที่จะปลุกปลอบขวัญให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่เสียสละ และยอมพลีชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติ พระองค์ทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเหล่าทหาร ประดุจพ่อที่คอยปกป้องลูกอย่างใกล้ชิด โดยไม่ได้ทรงถือพระองค์แต่อย่างใด ทุกครั้งที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นแก่ประเทศชาติ พระองค์ได้พระราชทานพระบรมราโชบายทรงหาหนทางแก้ไขปัญหาเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมเยียนผู้ประสบเคราะห์ภัยอย่างทั่วถึงโดยทั่วหน้ากัน สถานการณ์เลวร้ายต่างๆจึงคลี่คลายลงอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยพระมหาบารมีและพระปรีชาสามารถที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้ โครงการตามพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการได้เกิดขึ้นทั่วประเทศ ที่พระองค์ทรงทุ่มเทพระราชหฤทัยพระวรกายพระปรีชาญาณอันลึกซึ้ง พ่อของแผ่นดิน ผู้ทรงวางรากฐานการทำงานอย่างบูรณาการและยั่งยืนบนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง โดยทรงคาดหวังที่จะเห็นพวกเราเหล่าลูกๆอยู่ดีมีสุขมีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาในการฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจนเกิดประโยชน์สุขที่แท้จริงแก่ตนเองและประเทศชาติ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของปวงประชาราษฎร คงไม่มีสิ่งใดที่จะสนองพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์และดูแลคุ้มครองพวกเรามาตลอดพระชนมชีพของพระองค์ ขอพวกเราจงภาคเพียรทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างสุดความสามารถและรู้รักสามัคคี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายตอบแทนพระองค์ผู้เปรียบประดุจพ่อฟ้าหลวงของแผ่นดินตราบนานเท่านาน
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวต่างๆที่นำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะครับวันนี้เวลาในช่วงของรายการหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ